สวัสดีเจ้า มาปะกับพยากรณ์อากาศ บริเวณภาคเหนือ ประจำวันจันทร์ที่ 27 พฤศจิกายน 2566 เจ้า เฮามาดูสภาพอากาศตี้ผ่านมาของตะวานี้ก่อนนะเจ้า โดยตะวานี้ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวในต๋อนเจ๊า อุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบวัดได้ 15.8 องศาเซลเซียส ตี้กลุ่มงานอากาศเกษตรเจียงฮาย อำเภอเมือง จังหวัดเจียงฮายเจ้า สำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาว โดยรายงานอุณหภูมิต่ำสุดยอดดอยในเจ๊านี้วัดได้ 8.5 องศาเซลเซียส ตี้ยอดดอยอินทนนท์ อำเภอจอมตอง จังหวัดเจียงใหม่เจ้า ต่อไปเฮามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้เจ้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นก๋ำลังปานก๋าง ปกคลุมประเทศไทยต๋อนบน และทะเลจีนใต้ ลักษณะจาอี้นะเจ้า จะเยียะหื้อภาคเหนือยังคงมีอากาศเย็นในต๋อนเจ๊าเจ้า ต่อไปเฮามาดูคาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงตังหน้าเจ้า ภาคเหนือต๋อนบนก็ยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกในต๋อนเจ๊า อุณหภูมิต่ำสุด 16 ถึง 19 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30 ถึง 33 องศาเซลเซียส สำหรับบริเวณยอดดอยนะเจ้า ยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด โดยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 7 ถึง 14 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 5 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า สำหรับภาคเหนือต๋อนล่างนะเจ้า มีอากาศเย็นในต๋อนเจ๊า อุณหภูมิต่ำสุด 20 ถึง 22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32 ถึง 33 องศาเซลเซียส สำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 13 ถึง 15 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 5 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า สุดท้ายนี้นะเจ้า ภาคเหนือของเฮามีอากาศเย็นกับมีหมอกในต๋อนเจ๊านะเจ้า สำหรับบริเวณยอดดอยยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด ก็ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องดูแลฮักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศตี้หนาวเย็น และเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณตี้มีหมอกไว้ตวยนะเจ้า หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถสอบถามกับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ ได้ตี้เบอร์โทรศัพท์ 053-277919 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะเจ้า หรือสามารถติดตามข่าวสารทางเว็บไซต์และเฟซบุ๊กของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะเจ้า สำหรับวันนี้ สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน